อยู่ที่ ไทเปโดมแล้ว เราจะมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นที่นั่งที่เราใฝ่ฝันหรือไม่ โอ โอ ที ดี วันนี้จ้าจ้าจ้า
วันนี้เป็นแบบมินิมอล
ขอดูกระเป๋ามินิมอล นี่นะมินิมอล ส่งพี่เขาไปลงทะเบียน sound check เย้ อยู่ที่ ไทเปโดมแล้ว จังเลยรถแห่ดีมาก ไม่ใช่รถแห่ดิรถ truck แล้วก็ข้างหลังนี้ก็จะมีเป็นจุด จุดถ่ายรูปนะคะ โอเค นี่เป็นการต่อแถว ซื้ออัลบั้ม เซนออฟครั้งแรกของฉัน มาดูกันว่าจับเองจะได้ไหม
ご一緒に枚数の確認お願いします。
โอเค
さんまいですね。こちらお控えがじゅうしちじまでとなっております。
โอเค
以上です。
ありがとうございます。โอเค
ありがとうございます。
มาลุ้นเซนออฟกัน
ไม่ได้ฉันบอกแล้วว่าฉันกับการสุ่มนั้นไม่ได้กันจริงๆแง่
ごめん、ちょっと、一人ぼっちのハルトもちょろっと。แกฮอลมันใหญ่มาก มันจุได้ประมาณสี่หมื่นกว่าคน โอ้ยตื่นเต้น เป็นไงบ้างคะ
มีรอบเนี้ยคือมีแค่ สี่ร้อยห้าสิบ คน
อืม
มันน้อยมากน้อยแบบ
ครบก็คือเต็มจำนวนปะ
ใช่ มันห้าร้อยคนมั้งเออแต่ว่าไม่รู้ แล้วก็คือแบบเขาว่าให้เดินเรียงหนึ่งเข้าไปใช่ปะไปโซนพรีเมียมที่อยู่ด้านหน้าเวทีรองเวทีเล็กมาก
อืม อืม อืมอืม
เล็กกว่าแบบ เราว่าเล็กกว่าเคียวเซล่าเออก็คือแบบก็คือให้นั่งตามลำดับที่เราอืมนั่นนะคือนั่งตามแถวแล้วก็นั่งรออีกสักประมาณแบบสิบนาที
อ้าวเหรอ
ก็คือรอไปสองชั่วโมงจ้ะน้องก็ออกมาทุกคนก็ยืนเหมือนเดิม พี่ซอกก็แบบก็บอกว่าให้โบกบงนะอะไรอย่างงี้ เออ แล้วก็พูดคุยแล้วโตะพูดเยอะมาก
อืม
โตะก็คือเป็นเจ้าว่าโตะใส่แว่นใส่แว่นแล้วก็ใส่คาร์ดิแกนสีเทา
อยากเจอแล้ว
แล้วเราก็แบบว่าน่ารักมาก น่ารักแล้วทุกคนแบบทันได้อยู่เวทีฝั่งฝั่งขวา เออ
ไกลปะไกลไกลปะ
ใกล้ใกล้ใกล้อย่างนี้เลยถึงว่าแบบประมาณแบบพรีเมียมแถวที่แถวที่แบบสิบอ่ะ
อืมอืมอืม
เออ ก็คือติดขอบนั่นแหละ ทุกคนจะอยู่มันมันน้อยมาก มันน้อยแบบน้อยมาก
ก็คืออยู่แค่ stage หลักไม่ได้มาลองถูกปะ
stage รองทุกคนอยู่ stage รองก็คือรองแล้วก็เดินไป
อ๋อ
stage นี่ stage รองตลอดทั้งนี้เลย
อ๋อเดินมาอ๋อ
เออไม่มีกลับไป
I see
stage หลักเลย เออ แล้วก็จังหวานก็คือเหมือนเหมือนเออกลับมาจากโรงเรียน
ทำไมอ่ะ
ใส่เสื้อยืดสีเหลือง ก็คือแบบเด็กเล็กแล้วก็คือแล้วน้องดูยองน่ารักมากใส่ใส่เสื้อผูใส่เสื้อไหมพรมสีขาว
อืม
แล้วแบบเป็นคุณชายแล้วคือตัวติดกับจังหวานตลอดเวลาแล้วคือแบบเขาเล่นกันตลอดเวลาเออสมองไหลเยอะนะ
สมองไหล
แล้วก็น้องน้องจงอูจงอูเหมือนเดิม
เป็นไงเออจะอุยออกไปไทยเหรอ
ผม
เห็นแล้วเห็นอยากไปไทย
แต่จังหวะไม่เห็นไงจงอูแล้วก็พี่โยพี่โยก็เหมือนเดิมแบบว่าแต่งตัวเท่ๆใส่แล้วก็ใส่วินดี้ชาแนลเหมือนเดิมแล้วก็พี่ซอกพี่ซอกหน้าเล็กมากใช่ฮีก็ตัวเล็กมากตอนนี้ใส่เหมือนใส่ที่ผมลงเออจีฮุน
อืม อืม ซักบอก หล่อย
จีฮุนมัดมัดผมจุกแอปเปิลน่ารักแบบน่ารักมากคือแบบเรา main จีฮุนเยอะมากเออ
เอาใจพี่สาวสุด
แล้วก็ใครอะ
ค่ะจุนจุน
พี่จุนคือก็คือ hoodie แล้วติดกิฟชินจังสองอันน่ารักมาก แบบน่ารักมาก
ไอ้บ้าไอ้โบใครต่อใครต่อ
จัง แล้วก็
ใจยอกใจยอก
แจยองแจยองทำผมตรงแล้วไม่ไม่ได้ผมเออไม่ได้ผมหยิกใช่เออ
อ่ะเราไม่หยิกเหรอ
นั่นแหละแต่ว่าพี่จุนกลับไปพี่จุนก่อนพี่จุนคือแบบน่ารักแบบ
อืมนึกนึกภาพออก
น่ารักมากอ่ะพี่จุนน่ารักมากๆเออ
นึกภาพออกเลย
คนที่น่ารักแล้วเออรู้โตะเราพูดเยอะแต่ว่าฟังไม่รู้เรื่องเออแล้วก็พี่ซอกก็เป็นคนรันแล้วก็
อืมอืม
จังหวานก็คือเด็กเล็กตลอดเวลา
อยู่นะ
แล้วพี่โยพี่โยหอมหอมหอมจังหวานด้วยเออมีแบบมีมีช็อตแบบเล่นกันแล้วก็เอาหัวไปมุดน้องอย่างงี้เออ นั่นแหละแล้วก็ เออฝั่งฝั่งเนี้ยก็จะมาเป็นเซตเซตห้าห้าเออใช่ก็มากันครบทุกคนอืมส่วนบรรยากาศก็
อืม กี่เพลงคะ
สามเพลง
อ๋อเยอะนะก็เหมือนปกติ
ใช่ใช่ประมาณยี่สิบนาทีประมาณนี้ก็คือไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
อืมอืมอืม
ก็คือถ้าหากมา rehearsal ที่นี่นะคะ
คอมพีไหมคะ
เออก็ถือว่าดีแต่ว่าถ้าไปประเทศเอเชียจะสนุกกว่าคือเพราะว่าน้องก็คือจะแบบ
อืมอืมอืมเพราะมันจะได้มีบาทกว่า
interactive แบบเยอะกว่าเออเพราะว่าถ้าญี่ปุ่นน้อง
อืม
interactive ไม่ได้อะเหมือนแบบเออ
อืม
แนะนำไทเปค่ะ
จริง รอนะคะ World Tour นะคะไทเป เย้
อันนี้หนึ่งก่อนสามคำเอาปะ
อืม ไม่ค่ะน้องเอาเดี๋ยวน้องเอาทูน่าเซตทูน่า เออวาซาบิอินอ่ะฮะ
วาซาบิอินโอเค อาจิ
ว้าว
น่ารักจังเลยโต
ว้าว
อืมวาซาบิเผ็ดมากอ่ะอยู่ในข้าวอ่ะ
อืมหวานมาก ร้านอะไรวะเนี่ย
อืม
หืมหืม หืมเนื้อแน่นหวานฉ่ำ
อืม
บ้าบอ ว้าว
อืม
อืม
มันก็อร่อย
อืม
อืม ที่ไทยไม่ค่อยมี
อืมอืม
อืมประจำหน่อย
อืม อืม
กินไม่เคยเหลือ ฉันว่าเธอคือร้านดัง น่าชาแล้ว คือเมย์สัมพันธ์ร้อยล้านคน <laughs> โอ้ของฉันก็มีแต่ฉันนั้นหน่อยฉัน ใช่ เราจะมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นที่นั่งที่เราใฝ่ฝันหรือไม่
เออ ความใฝ่ฝันคือรถราง
ใกล้ๆรถราง
รถแห่
รถแห่
และเมนมาหา
สู้ฮะ และเมนหันมาหาเราด้วย
เอาให้ให้เห็นในตาเนื้อใกล้ๆ
<laughs> อืม
เพราะว่าเราจะถ่ายรูปอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่แล้ว ไปฮะ go go มีแจกสโลแกนด้วย
お願いいたします。本日、開演中。
ออกมาจากคอนสักพักแล้ว แอบไปช็อปซาริโอมา
ถึงฟุกุโอกะแล้วค่ะ เพเพโดม
ยิ่งกว่าการเจอฮารุโตะ
เป็นไงคะ
<laughs> คือได้เจอครอบครัวฮารุโตะที่นั่งอยู่ข้างหน้า <sighs> ฟิน
ร้องไห้ป่ะคะเนี่ย
ไม่เหลือ <laughs> ตอนนี้รู้สึกมันฟัน คุณพี่ก็ไม่ต่างนะคะ
คุณพี่ไม่เคยอีโมเลยค่ะครั้งแรกในชีวิต
คุณพี่ไม่ค่อยเลยค่ะ Complete เริ่มต้นปีใหม่แบบสวยงามแล้วได้อยู่ตรงกลางแบบกลางเรียกว่ากลาง แล้วรถแห่สองคันมาจอดอยู่ตรงหน้า แล้วฮารุโตะอยู่ตรงหน้า ครอบครัวอยู่ตรงหน้า
ที่สุดของที่สุดอะ
อืม
คือเราไม่ทารุโตะมีแกอยู่คนเดียว ทั้งหมดแต่รอบข้างอะ
เออเพราะว่าข้างๆฉันก็คือมีฉัน แล้วก็ไม่เห็นไม่เห็นใครข้างหลังก็ไม่รู้
มีแกคนเดียว เพราะไม่พี่มองแล้วว่าข้างๆพี่คือใจเอ๊ะอาซาฮี
ข้างเออข้างนี้เป็นไอ้นี่โคเอ้ยโคดงวะ
เออโพดง
<laughs> น้องนุ
จงราน
นั่นแหละค่ะ คือตอนเนี้ยอารมณ์ดาวลงแล้ว เมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็คือ
อึ้งอยู่
วิญญาณลอยลงมาเออวิญญาณลอยออกไปแล้ว
ดวงมากอะ
จริง
มันไม่มันไม่คิดว่ามันขนาดนี้อะเออ
จริงนี่ครั้งแรกของพวกเราเลย ที่ได้พี่ดีแบบ
ที่ดีแบบ
อะไรพี่ดีแบบดีแบบดีเกินแบบดีงงอ่ะเออที่ดีแบบงงอ่ะ
ไม่ดีตามที่เราขอว่าขอรถแห่เราไม่ได้ขอ arena
เออเออขอให้เห็นรถแห่
เออบอกเลยว่าขอรถแห่
ใช่ ใช่
ขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกท่านที่
ทุกท่าน มูทั้งหลายที่ช่วยเหลือพวกเรา ครับผม
ตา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  ตาตาตา ตาตา ตูตูตู อู้ อู้ ลูกน้องบัวหล่อนะ ใช่ สโลแกนของเรา เออเปเปโด
เราก็มาถึงรถทัวร์สมบัติทัวร์นะคะ สมบัติทัวร์ที่เราอยากจะขึ้นไปกับเขาสักทีแต่ว่าก็ไม่มีคนถ่ายคลิปให้เรานะคะ อันนี้นะคะแม่เขานะคะแม่เขาบอกว่าไม่ตะโกนเท่าไหร่ไม่ตะโกน